สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้มีโอกาสดีมากนะครับ ผมพาทุกคนมาที่ร้านกาแฟตรงนี้นะครับ ชื่อร้าน The First Valley เชียงใหม่นะครับ ก็เป็นเป็นร้านที่พูดถึงบริเวณตรงนี้ก็จะมีอยู่ร้านเดียวเลยนะครับ ปลูกไว้ตรงเหมือนกับริมหน้าผานะครับ ตรงนี้นะฮะสามารถมองเห็นทิวทัศน์ด้านด้านด้านนอกนะครับ นะฮะแล้วก็บริเวณร้านด้านด้านชั้นชั้นล่างลงไปก็จะเป็นที่พักนะครับ นะฮะ ก็วันนี้มีโอกาสดีก็เลยแวะพาทุกคนมาแวะชมบรรยากาศ ของร้านนะครับ แล้วก็ ชื่นชมบรรยากาศของสภาพของ ธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นป่าที่สมบูรณ์มากครับทุกคนนะฮะ
อ๋อ ท่านอยู่อยู่ตรงเดิน แต่ไม่มีเขาบอกว่า เออแต่ท่านถึงเชียงใหม่นะ
ครับชื่อเต็มๆของร้านกาแฟนี้ก็คือชื่อ The First Valley Coffee Academy นะครับ เอ่อเป็นคาเฟ่ปางไฮเทพเสด็จนะครับ อยู่เชียงใหม่นะครับ จะเป็นร้านกาแฟกลางป่าวิวสวยหลักล้านนะครับ ย้ำนะครับทุกคนหลักล้านนะฮะ ที่ซ่อนตัวอยู่กลางผืนป่าและรายล้อมด้วยภูเขาเขียวขจีแบบพาโนรามาเลยนะครับทุกคน เอ่อจะมีหลากหลายเมนูกาแฟสดรสชาติที่ดีมีให้เลือกนะครับรับรองว่าทุกคนที่เป็นคอกาแฟเนี่ยต้องมาสัมผัสลิ้มลองกันแล้วนะครับ จุดเด่นของร้านก็คือเขาจะปลูกคั่วและคัดสรรเมล็ดกาแฟชั้นดี เป็นแบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมาเที่ยว ชมร้านกาแฟสวยๆวิวสวยๆร้านรสชาติกาแฟดีๆก็ถ้ามาเชียงใหม่นะฮะแนะนำมาที่ร้านนี้ด้วยนะครับ The First Valley Coffee นะครับ The First Valley Coffee Academy นะครับ น้องช่วงนี้ลูกค้าเยอะไหม มีเรื่อยๆเนาะอืม
ซูเฟีย ซูโซเฟีย บอกแล้วให้มาอยู่เชียงใหม่อ่ะ ไม่มา
สี่สองห้าสองหก
อ่า
เที่ยวตีนกาไปโลก
เสาห้าห้า
ว้าวมาไหม
เราจะมาตามเส้นทางโดยการ search ดูใน Google ก็ได้นะครับนะฮะ ตั้งอยู่ที่บ้านแม่ตอนหลวงตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะครับ นะฮะจะเข้าได้สองทางนะครับก็ลองเอ่อ เอ่อตาม จี พี เอส เข้ามานะครับไม่หลงนะครับนะฮะ
เป็นเขตเชื่อมติดต่อระหว่างจังหวัดเชียงใหม่ เขตปางไฮนะครับอำเภอดอยสะเก็ดกับ ทะลุไปแจ้ซ้อนที่ลำปางนะครับนะฮะ แล้วก็จะได้บรรยากาศแบบนี้ครับ นะฮะ ขุนเขานะฮะด้านหลังนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับทุกคน ครับ ก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวชมดูนะครับ